คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน ไวปานกามนิตหนุ่ม เสียงสะท้อนไม่ว่าจะด้านบวกด้านลบ รับฟังไว้ย่อมได้ประโยชน์ ด้วยเหตุนี้เมื่อมีคนติติงแสดงความเป็นห่วงกังวล เรื่องปล่อยให้ฝูงคนลงไปนั่งอยู่ริมรอบสนาม โดยไม่ได้การวางแผนรองรับไว้ก่อน ช่อง เจ็ด โดยคณะผู้จัดงานฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คน แชมป์กีฬา เจ็ด เอส ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า จึงได้ออกแถลงการณ์ขอขอบพระคุณจากใจจริงสำหรับทุกพลังใจและการสนับสนุนอันยิ่งใหญ่ที่ท่านได้มอบให้แก่นักกีฬาทุกทีม จนนำมาสู่บรรยากาศแห่งความสำเร็จและความภาคภูมิใจในรอบชิงชนะเลิศที่ผ่านมา เราซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าเพื่อเข้าชมการแข่งขันและส่งเสียงเชียร์อันกึกก้องเพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬาอย่างเนืองแน่น ท่านคือส่วนสำคัญที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้สมบูรณ์และน่าจดจำอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามคณะผู้จัดงานต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับเหตุการณ์ความแออัดและข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นณบริเวณสนามแข่งขันในวันนี้ เราขอน้อมรับว่าการวางแผนรองรับไม่สามารถควบคุมจำนวนผู้ชมที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมากมาย ซึ่งเกินกว่าความคาดหมายของผู้จัดงานเป็นอย่างมาก ทันทีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น ทีมงานของเราได้พยายามอย่างเต็มที่และทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลและควบคุมสถานการณ์ คณะผู้จัดงานขอน้อมรับทุกความเห็นและข้อเสนอแนะด้วยความเคารพอย่างสูง และจะนำทุกข้อติชมไปพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อใช้เป็นบทเรียนอันล้ำค่าในการวางแผนและปรับปรุงการจัดการแข่งขันครั้งต่อไป ให้มีประสิทธิภาพปลอดภัย และสร้างความประทับใจกับทุกท่านมากยิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณในความเข้าใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับเกียรติจากทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนที่จะสร้างความฝันให้กับเยาวชนที่มีใจรักในกีฬา เพื่อก้าวสู่เส้นทางนักกีฬาอาชีพหรือทีมชาติต่อไป ด้วยความเคารพอย่างสูง ครับ คนที่ติติงได้รับทราบแล้วก็น่าจะได้เข้าใจเห็นใจ โดยทางคณะผู้จัดก็คงไม่ได้คาดคิดหรอกว่าการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คน จะเกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ลือลั่นนี้ขึ้น ซึ่งด้านหน้าบริเวณสนามศุภชลาศัยณขณะนั้น อะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว ทางเดียวที่น่าคิดออก น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง และการเปิดประตูให้ผู้คนทะลักเข้าไปในสนามนั้น ในมุมของผมมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องดีแล้ว ดีกว่าปิดกั้นให้พวกเขาพังประตูลุกเฮเข้าไป ซึ่งอาจทำให้มีเหตุไม่คาดฝัน เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมาก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม เมื่อทุกอย่างผ่านพ้นมาได้ด้วยดี ก็ขอยินดีช่อง เจ็ด ที่ได้เริ่มปลุกปั้นแชมป์กีฬา เจ็ด เอส ดี ชื่อเดิม โครงการจัดการแข่งขันกีฬาในประเทศไทยในระดับเยาวชน ด้วยเจตนาเพื่อร่วมพัฒนาวงการกีฬาในประเทศไทย พร้อมทั้งสนับสนุนและส่งเสริมเยาวชนไทย ในการเล่นกีฬาเพื่อการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยเริ่มมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นู่น ก่อนจะเปลี่ยนมาจัดเป็นการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คน รายการแรกของประเทศไทย ภายใต้ชื่อแชมป์กีฬาเจ็ดสีแชมเปี้ยนคัพ ตั้งแต่ปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก จนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เอาในปีนี้ ซึ่งตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แม้จะได้รับความสนใจจากโรงเรียนต่างๆ เข้าร่วมโครงการมากมาย แต่กับประชาชนและแฟนบอลทั่วไปแล้ว กลับไม่ได้เป็นที่รู้จักสนใจแต่อย่างใด หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่ามีแชมป์กีฬาเจ็ดสีแชมเปี้ยนคัพ การแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนเสียด้วยซ้ำ แม้แต่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ยังเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ กระทั่งเกิดกระแสไวรัลถล่มทลายขึ้นมานี่แหละ จึงได้แหกตาตื่น ถึงขั้นมาดามแป้ง นายกสมาคมขยับแต่งตั้ง อาจารย์สกลหมอนทองวิทยา เป็นที่ปรึกษาส่วนตัว แม่ ไวปานกามนิตหนุ่มเชียว คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน